สวัสดีพี่น้องครับ พามาชมรถใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ มือย้ายค่ายย้ายค่าย <laughs> อาจารย์สันเด็กครับย้ายค่ายแล้วแบบนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนสำนักใหม่แล้ว
<laughs>
เปลี่ยนจากสำนักแคทมาอยู่โคมัสุแล้ว
อืม เออ อาจารย์สันครับ
นะ เออเพิ่นถาม
ครับสวัสดีครับผมท่านสท
จะจอดเซ่สิตมใช่
อ๋อนี่แหละครับรถลุยครับ
เสื้อไผ่วะเสื้อไผ่วะ
รถลุยโอ้ยเสื้อไผ่แต่ว่า <laughs> ย้ายค่ายเลยตัวนี้
เสื้อไผ่เลยบ่ได้บอกเราด้วยเนี่ยสัน
อืม โอเค
อืม เรามองตกใจยัง
<laughs> ที่แรกว่ามันจะเป็นแคทเนาะพี่น้อง
เราว่าใหญ่ค่ายไม่แล้วบ่บอก
อ๋อครับผม
ลองมือค่ายไม่เป็นยังไงสิแรงบ่นะ
ท่านสทหนุ่ยครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ายครับ
รุ่นรุ่นสิบบ่รุ่นเลย
ลองเบิ่งครับ แต่ว่า
แต่ว่าตัวท็อปมันอยู่สองหนึ่งศูนย์
แต่ว่าโคมาซูกับใส่มาตั้งแต่
กันหมดเลย ตั้งกันตรง
รุ่นหาเราได้เนี่ยเนาะ
อันนี้ซีบ่
ทีมนี้ครับ
เดี๋ยวไปจัดก่อนเนาะเห็นดอดไว้
อืม บ่ทันได้เวลาบ่ครับเสี่ย
ครับหาสร้างยังอยู่ละเพื่อนว่า
อืม
ขอมานั่งสิเด้อเงา
ครับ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 
ก็นั่งฟ้าไส้เนี่ยอยู่
เอาเอาเอาตามสบายเลยครับผม
ซ้อมกันยังมืออีกนะ
ครับ มาชื่นชมรถใหม่ของ ท่านสทหนุ่ยครับ ใหญ่ค่ายครับมื้อนี้ ได้มาเป็นสีเหลืองครับ สวยๆเลยนะครับ อี ซี อี ซี ครับ ได้เวลาเลิกงามยามดีครับ เอารถลงนะครับ อืม โอ้เสื้อไผ่เลยครับ ยินแต่ว่าสิออกรถใหม่ครับพี่น้อง ขายคันแคทสามสองศูนย์เจ้าแลมโบยักษ์ไปนะครับผม ออกไปแล้วก็ เอาคันนี้เข้ามานะครับ แกบอกว่าอยากลองเล่น เครื่องยนต์สี่สูบดูครับผม เป็นยังไงครับ เอางานทุกวันนี้ครับผมก็ มัน ราคามันมันมันไม่เหมือนก่อนแล้วครับ ขยับเขยื้อนลงมา เล่นรถที่เป็น รถที่ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แน่นอนแหละครับมันอาจจะไม่แรงเท่ากับเครื่องยนต์หกสูบนะครับ อาจจะไม่แรงนะครับเท่ากับ ตัวที่เป็นเครื่องยนต์หกสูบแรงม้าสูงๆนะครับ แต่ว่างานมันก็ไม่ได้สมบุกสมบันมากนะครับทุกวันนี้ เฮ็ดนำกันได้เบิดครับบ่ว่าสิเป็นรุ่นใดเนาะพี่น้องแมคโครนี่ใส่เบิ่งแล้วครับเครื่องยนต์สี่สูบหกสูบนะครับใส่นำกันได้เบิดครับก็ลงรถใหม่เลยครับลงสูบว่านครับโอ้ปีนี้ครับเพิ่งเพิ่งมีเพิ่งมีรถใหม่ครับเพิ่งได้ถ่ายรถใหม่นะซุปเปอร์ยาวในปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยครับเพิ่งได้ถ่ายรถใหม่นี่แหละ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครออกรถช่วงนี้เลยครับปีนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งได้ถ่ายรถที่เป็นรถใหม่นะครับครั้งแรกเลยนะครับของปีก็ว่าได้นะครับที่ออกใหม่เรียกว่าสวนกระแสเลยครับช่วงนี้ <laughs> ท่านสท
ฮัลโหล
ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยมีนะครับคนที่จะออกรถใหม่นะครับของปีนี้ปีนี้คันนี้ถือว่า
ลากลากออกมา
ผมนึกไปแล้วก็ไม่มีนะครับเป็นคันแรกเลย
ยังมาเรื่องมาอะไร รถของก็มาลง
ที่ออกใหม่นะครับ
เดี๋ยวมาติดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาติดเลย
มื้ออื่นเลิกงามยามดีออกออกงานว่าซั่นครับ
ที่เลขทะเบียน
ถอยถอยถอย
ครับ
ไม่ได้ไปแก้ไขอยู่บอกของกันจะเมาเหรอ
ยังยัง
ขับเป็นบ่เนาะอาจารย์สันบัดนี้เนาะเคยขับแต่คันใหญ่ๆก็นี่มาขับคันน้อยลงนี่ขับเป็นบ่เนาะบัดนี้ <laughs> มือยาวส่ำกันครับอ้าย
ยาวสำคัญอยู่บ่
มือยาวส่ำกัน <laughs> เพียงแต่ว่าไอ้ความกว้างมันอาจจะ
แตกเลย
แคบกว่าเก่าหน่อยหนึ่ง
อันนี้เนาะก็ มาแนะนำรถใหม่เรื่องไอ้นี่ล่ะการใช้งานทั้งเบิดแล้วก็การดูแลเบื้องต้นเนาะ
อืม
อ่าเบื้องต้นจากแรกมาตอนช่วงล่างมันช่วงล่างมันจะมีไอ้ หน้าหลังเนาะส่วนส่วนส่วนล้อน้ำ ล้อน้ำก็คืออยู่หน้า นี่ล้อล้อไอ้โอเคอยู่หลังเออเวลาเขาเดินไกลๆในระยะที่เป็นกิโลสองกิโลเนี่ยเขาต้องใส่หน้าเดิน อย่าใส่หลังเดินครับเพราะว่าเวลาเขาหน้าเดินมันจะย้อนจังหน่อยเด้อตัว
อ๋อ
เวลาเขาหลังเดินมันจะตึงมันจะหนัก
อืม
หนึ่งสึกรอหลายสองกินน้ำมันหลาย เวลาเอาหลังเดินน่ะ
มีปัญหา
แต่ว่าเขาเขาเห็นงานเหมือน ในย่อยย่างย่างย่างได้ คือขยับแค่ทำงานในบริเวณ ยังทำทินแบบเป็นโรค ก็ต้องเอาหนาเดินครับ เดินอยู่หนา แล้วก็น้ำมันคือกัน ไอ้ ปีเจ้า เออ
เข้มเผ็ด
เขาสามารถเปลี่ยนให้ใหญ่ได้ถ้าเป็นงานที่เขาจะแบบว่างานที่ตรงเมื่อเรา
เบาเบา
อันนี้มาตรฐานมันก็
อืม
ศูนย์จุดเก้า ครับรุ่นรุ่นมันจะติดตั้งที่เขาสามารถที่จะ
อืม
พี่เบิ่งรถ
เลือกขนาดที่มันน้อยกว่างานหินที่เขาสูบไว้เขาก็เอาศูนย์จุดแปด
ยางเบิ่งรถไม่เด้อมีห้อยบ่พี่
ก็ได้ครับ
บ้านรับรถ
นี่ ศูนย์จุดแปด
อืม
ไม่ ศูนย์จุดเก้า มาตรฐานหนึ่งก็ได้ถ้างานที่ตมเบาๆอย่างเขาใส่
ตักได้ตักอย่าง
มันเลยเครื่องเนี่ยมันอยู่ค่านี่แหละ
อ๋อ
อันนี้เขาเขาติดมาแบบภาพรวม
อืม
นี่ตะขอฮุบไม่ไม่ยกของครับผม ที่แบบพุทอัดพวกเอ่อ อัดจระบี ทั่วไปคืออัดทุกมือครับตัวนี้ ไอตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะอัดทุกขาร้อย
ไม่เอาไม่เอาห้าร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ขาร้อยชั่วโมงครับผม เพราะว่า เวลาเขาอัดมันจะเป็นจังซี่นะตัวนี้ เขาอัดเขาเขาอัดเอ มัน กลมๆเนาะ
นี่จะอัดอัดตัวเล็กจังหวะออก
อ่า แบนอัดตัวนี้อัดตัวนี้อัดตัวนี้
สี่มุม
สี่มุมสว่าเขาอัดตัวนี้มันจะแล่นไปสำนิทนี่มันว่ามันมันไปต่อฮอนรอบบ่ได้เด้อ
ต้องหมุนรถความ
เอาถึงสวิงไป
อ่ามันก็มันมันมันก็อยู่ในระยะอันว่าเขาสวิงไปทางตัวนี้ก็อยู่ในระยะ
ครับ
อยู่ในระยะอยู่ในระยะสุดท้ายรถเห็นงานมันสิค้าเอง
ครับ
เนาะวนไปวนมามันก็สิเต็มเต็มวง
แหม
วงนี้
ต้องดูอะไรนี่เฮ้ย
ทุกๆห้าร้อยชั่วโมงครับผม
ก็สันมันก็ได้ออยเลอร์ดีแต่สันเซ็ตนากันยกรถน่ะ
ครับ
อ่าไปเลย
คนคนขับไว้ล่างคนเจ้าของแก
อันนี้
มาทางนี้ครับเอาออย
ได้ล่างให้ครับ
อันนี้เป็นเป็นกล้องเดี๋ยวผมจะมีมีหลายอย่างอยู่เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้เบิ่งว่ามีอย่างไรมีเครื่องมือครับพวกเอ่อสมุดการใช้งาน
เลอร์เนาะ
ดันลงมาลง เริ่มเอา เริ่มเอาสิ
นี่แนะนำมาเรื่องไอ้นี่คือ ตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ของมันก็คือไอ้คล้ายๆรุ่นแปดนี่แหละที่ตัวเดียวกันแต่ว่าเขาเขาจะเป็นแปลงพวกคอนิดหน่อย
อืม
เป็นรุ่นสิบมาเนี่ย
รุ่นสิบครับตัวนี้
ครับ
อ่ารุ่นเบิ่งน้ำเพจตัวนี้นะ ไฮเนมเพจคันรถโคมาซูรถโคมาซูเขาจะให้เบิ่งตัวนี้เป็นตัวนั่นคือเนมเพจจะอยู่นี่
นี่คือ
พี ซี สองร้อยคือคือขนาดน้ำหนัก
อืม
ยี่สิบ ตันนะ เอาศูนย์ออกตัวนึงเนาะมันจะเหลือ ยี่สิบ ก็คือ พี ซี
อืม
พี ซี ก็ Power Crawler Hydraulic Excavator นะ
อืม
แล้วก็ขีดนี่ขีดนี่คือ สิบ นี่คือรุ่นแล้วมันเลย
ครับ มันเป็นรุ่นของมันเล่นมาครับรุ่นสิบ
ครับคันขีดเจ็ด
บอกยัง
ก็คือเจ็ดขีดแปดคือแปดแล้วก็รุ่นเก่าบ่มีเนาะ
อืม ครับผม
โคบสุจะบ่ใส่เลขสี่กับเลขเก้า
อืม
ญี่ปุ่นมามักนะ
โอ้
ขีดสิบ
ว่าอยู่รุ่นเก่าหายไปเลย
อ่า รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นห้า
มีรุ่นแปดขายรุ่นสิบเนาะ
รุ่นเจ็ด
เอาพา
หกเจ็ดแปดเนาะแล้วก็สิบ
นี่ว่าเอาเอาพาลูกเอียง
ครับผม
นะครับบ่มีบ่มีเก้ากับสี่เด้อ
เอียงเอียงทั้งหมดพี่
อันนี้สิบ M ศูนย์บ่แม่น M ศูนย์นะครับ
มันเอียงเอียงตั้มทั้งนี้
มันเขียนว่า M M ศูนย์เขาเบิ่งแต่ว่าจริงๆแล้ว
ทั้ง
ศูนย์ ศูนย์แปลว่าศูนย์เนาะ
อืม
บ่ยังบ่ยังบ่ยัง
แล้ววันนี้เวลาเขาถามมาว่ารถรุ่นใดซีเรียสใดเนี่ยคือตัวนี้ตัวล่างนี่ครับมันจะเขียนว่า C
มันจะมันจะเอียงทั้งซ้าย
C เท่าไหร่นะครับนี่นะ
แต่ทั้งอัน
บอกเขาเลขนี่เลขล่างนี่
อืม
เอาเลยว่าสองสาม
อืม
อ่าเวลาเขาโทรมาหาเจ้าเนาะรุ่นรุ่นใดยังไงบางทีเขาบ่มีคนมันมันรู้บ่ทั่วแล้วเขาสิถามว่า
เอารอด
ซีเรียน
ซีเรียสเท่าไหร่คือเบิ่งเลขนี้นะครับ
ครับ
บอกเขาเลขนี้แล้วก็
ซีเรียนนี่กำลังปั้มเฮียงนี่บ่
อ่า บอกสองร้อยขีดสิบ M ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ซีเรียสนี่
กันเฮ็ดเนี่ยกัน
เวลาเขาขายเขายังเขาเขาเฮ็ดการซื้อขายเขาจะ
หนักบ่โย
เลขเลขตอกตัวนี้
หลายนี่
หนักบ่
มันเป็น เอ็มศูนย์
ระวัง
นะครับตัวนี้เนาะ
M ศูนย์บ่เป็น M ศูนย์ครับ
อืม
ย่านรถเขาไปรับจ้างรถซื้อมารับจ้างเนาะ
M ศูนย์แล้ววันนี้เก็บตัวนี้คือเวลาเขาขายต่อ
วางเลย
ตัวนี้ตัวจีบ่เนี่ย
M M M ศูนย์ ศูนย์แปลว่าศูนย์ครับ
อืม
อย่าบังเลย
เอียงจะว่าเอียง
เปลี่ยนไม่เหลี่ยมเลย
พวกเลยนะอัดเอง
ยามหลายบ่
คือไว้สำหรับขาย
มีของแถมหลายดิ
ดูของแถมครับ
แกะเลยครับแกะเลย
โอ้กินนี่คือบ้านใจญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ย
อืม
กินกินสาบญี่ปุ่นนั่นเนี่ยโอ้ย
เออ
กันคุยไม่ไหม
วันมีกางเกงในสาวญี่ปุ่นอยู่ในหันอยู่บ่
โอ้ใส่นี่มา
ตัวนี้เดี๋ยวเอามีที่คัตเตอร์ว่ามาตัดแล้วเพราะว่าเขาจะตัดไปแล้ว
คัตเตอร์เนี่ยคัตเตอร์เนี่ย
มีนำพี่
เป็นมันเป็นท่อดูดน้ำมันเอ่อ refill ปั๊ม
เย็นมีด ก็ดูน้ำมันเนี่ย
อืม
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้แนวปันไม่ได้ใส่เรียบอ่ะนี่
refill ตัดเลยตัดตัด
อันนี้ดูดดูดน้ำมันในตัวมันบ่ครับ
ดูดเข้าดูดออกได้
บอดูดดูดดูดเขาอย่างเดียว
ดูดออกมาได้เห็นบ่
ดูดออกมาเลย
ดีครับดูดออกมาได้
มันมันหมุนทางเดียวมันหมุนทางเดียว
มันมีดเข้ามันใส่มันหยาบเลย
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยมีดบ่เข้าดอกเลย
หนึ่งสอง
บ่ทันได้ผลเลยดอก โอ้ยมีดเหลี่ยมอย่างดีที่บ่เข้า
ใส่มือก่อนจะรู้ เออ โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เป็นสาย
มันคือเหี่ยวเนี่ยเป็นแต่ดูดน้ำมันได้ยังบ่เนี่ย
ดูดน้ำมันเข้าได้ครับรุ่นนี้
ดีเนาะ ดีแล้วดูดออกมาได้น่ะ
มีกล้องหลังนะครับ
เติมมันยาก ถ้าเราดำน้ำมันเบิดเพียงก้นถัง
นี่ว่าเขาเขาเขาหลักเอาเสื้อมา
ผมก็มองว่า โคมาสุนี่ครับ โคมาสุนี่ ออปชั่นที่เขาให้มาในรถเกรด รถเกรด รถเกรดลดราคานะครับ เขาเรียกว่ารถเกรดลดราคาเนาะ ถ้าเป็น โกเบโก้ก็จะเป็น เอส เอ็ม นะครับ สองร้อย เอส เอ็ม เป็นรถเกรดลดราคาครับ โคมาสุก็เป็นรุ่นนี้ครับ เป็น อี ซี นะครับ สองร้อย อี ซี ซี อี ตัวนี้ครับ ถ้าเป็น ซานี่ก็เป็น เอส วาย สองร้อย ซี นะครับ ถ้าเป็น แคท ก็เป็น สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะครับ
ใส่เวลาเร็ว
ผมมองว่าโคมาสุนี่ในรถ
แต่หลังจากใส่เวลาเบิดแล้ว
ที่เป็นเวท ตัดเกรดนะครับตัด
ห้ามเกินหาวินาที ถ้าเกินเมื่อไรเรื่อง
ตัด option ออกเนี่ยผมว่าโคมาสุให้เยอะนะครับเพราะว่าให้กล้องหลังมาตัวนี้
เวลามันดูดมันดูดเลยเกินหาวินาทีเหรอมันเป็นปัญหาได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันดูดเกินแบบพอไปยัง
ในขณะที่ เป็น โกเบโก้
อันน้ำมันเบิดแล้วหาวินาที
เอส เอ็มนะครับไม่มีมานะครับไม่ให้มา
ทุกที่แล้วใหม่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรามันจัด
ไม่ให้มาครับ
สี่ก็สี่
แต่ว่าดูดนี่เขาไปขี่ไปเหี่ยวไปไหนตัวนี้
กล้องหลังมีนะครับ นี่มีที่ดูดน้ำมันนะครับ
ว่าคล้ายๆว่า
เร็ว
มันเร็วคล้ายๆว่าเขาจุ่มไว้เนี่ย
ครับห้ามไปคุยกันตอนนั้น
คัน มันจะเปิดเกลือเกลือเกลือเขาปิดเลยนะ
เห็นบ่ ห้ามเว้าห้ามชวนเว้าตอนดูดน้ำมันนั่นน่ะ
ประมาณนั้น
โอ้อาจารย์
มันสิลืม
แถมไว้
น่าอยู่สุบรรณบ่ครับ
ฮะ
อยู่สุบรรณมันบ่
อยู่สุวรรณ
ครับ
อยู่นักขมัยเนี่ย
ดีละ น่าคำหน่อยสิ
อืม
นี่ละ
ก็ไป
ไปเยี่ยมเลยก็จบ
ว่าเห็นเราอยู่
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นละอยู่
พ่อเราจะ
มีสามอันเถอะเงี้ยเลย
อุดรพุ่นละ กลับบ้านเมื่อคืนนี่แหละ ฝนตกเนี่ยฝนแห้ง ไม่เบิ่งตอนเช้าไอ้ตอนนี้ถ้าเจ้าเจ้าต้องเปิดน้ำออกเช้า
เนาะ
ก็คือไอ้มันจะมีน้ำ น้ำในนั่นเนาะ
ดูเขาแล้วคนทาง
ก้นถังก้นถังที่ที่เขาที่เขาไว้
เรา เรากัน
มันเร็วเออมันเร็วรอบมันจัด
ครับผมอ่าพี่เซี่ยวครับ
โอ้ยเที่ยงหมดแล้วเนาะ
ตอนนี้พวก
ปัจจุบันนี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
จะม่วงแล้วนี่เอ้ย
อ่าราคาตั้งอยู่ที่สามจุดห้า
พวกท่อพวกไอ้
สาม
เก้าล้าน
ระดับน้ำมัน
จุดเก้า
ครับผม
ไฮดรอลิกเขาต้องนอน
สามจุดห้าเก้าอ๋อ
แม่นครับ สามห้าเก้าก็มีโปรปรับตาม
บ่ หานอนทำ
อ่า ทุกๆไตรมาสหนึ่งครับปรับ
รถไฟ
อ่าแคทมัน
ราคา
อืม
ตั้ง
สำหรับ
แต่ว่าเป็นตั้งแบบนี้เพราะ
เคสนี้ก็เป็นเคสราคา
แคทแคทมันตั้งเปลี่ยนมา
พิเศษนะครับ
อ๋อ
ของลูกค้าครับซึ่ง
ครับผม
ก็มาดูนอนนะ
ปกติลูกค้าเป็นลูกค้าของ
อ่า
อ่าอีกแบบหนึ่งเนาะเพิ่นเปลี่ยน
ครับผม
แล้วก็น้ำมันต้องอยู่ระหว่างกลาง
ใจมาใช้โคมาสูก็เลยได้ราคาค่อนข้างพิเศษนิดนึงครับ
อ่า
ระหว่างกลางถึงไฮเลย
ครับครับครับ ไอ้แล้วที่นี่ดาวดาวเฮาดาวสิบเปอร์เซ็นต์คือ
คันอยู่ต่ำกับบ่แม่นว่าติดเครื่องบ่ได้เด้
ดาวเริ่มต้น
เก่าบ่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เริ่มต้นสิบเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะ
ครับ ครับ
แป๊บๆได้
อืม
ก็ผ่อนสี่สิบแปดหรือหกสิบแล้วแต่ลูกค้านะครับ
แล้ว
ครับผมห้า สามจุดห้าเก้า
ลองมา
โอเคครับ
ลูกแรก
สามจุดห้าเก้าล้านครับปัจจุบันนี้ตัวนี้นะครับผม เอา แล้วก็ได้รู้กันไปแล้วครับผม ราคา สามจุดห้าเก้า ล้าน นะ สามจุดห้าเก้า สามจุดห้าเก้า ถ้าเป็นตัวถ้าเทียบกับแบรนด์ โกเบโก้นะครับก็จะเป็น เอส เอ็ม เอส เอ็ม ก็ สามจุดเก้า นะครับ สามจุดเก้า ถ้าเป็นซานี่เป็น เอฟ วาย สองร้อยก็จะเป็น สาม สาม สามล้าน สามล้านสาม สามล้านสองครับโดยประมาณนะครับช่วงนี้ ถ้าเป็น จี เอ็กซ์ นะครับ เป็น สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ก็จะประมาณ อืม อ่า เท่าไหร่นะ สามจุด สามจุดห้า สามจุดหก ประมาณนี้ครับผม สามจุดหก ประมาณนี้ครับ สูสีครับ สูสี แต่เรื่องของออปชันเนี่ยครับ ที่เห็นเห็นนะครับ โคมาสุมาเยอะกว่าครับ กล้องหลังไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังที่ดูดน้ำมันนะครับ มีมาให้นะครับ เครื่องยนต์ก็ประมาณ
ฟ้าแงมือท่านี่นะครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเนาะรุ่นนี้ครับสี่สูบ เครื่องยนต์คอมมันเร็วครับ
ดูพ่อพ่อจะทำอะไรพ่อจะทำอะไร ดูพ่อจะทำอะไรดูพ่อจะทำอะไร พ่อจะทำอะไรดู ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ดูพ่อจะทำอะไร
คือที่อยู่คือประจอดปั๊บเนาะ
เรียกว่าสวนกระแสของเศรษฐกิจนะครับ
ผมจะบ้างมือท่านี่ไหมครับ
เซียนนุย
ท่านี่ ว่างมันเดี๋ยวขวางมันใส่มือมันเนี่ยครับ
ขายคันเก่าออกไปครับก็ขายเอาเอาคันใหม่เข้ามาครับผม อ่ะไว้ติดตามชมคลิปหลังครับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ตามชมกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ